ผมเชื่อว่าแฟนเพลง Bodyslam ในช่วงนี้คงเห็นเสื้อ Bodyslam คณะสามช่า ตามงานคอนเสิร์ต ตามโซเชียลต่างๆ หรือแม้กระทั่งนักร้องนำอย่างพี่ตูน Bodyslam ก็ยังหยิบเสื้อตัวนี้ขึ้นมาใส่เลย แล้วเสื้อตัวนี้มันมีที่มายังไงนะทำไมมันดังได้ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากชาวเน็ตท่านหนึ่งครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใคร แต่มีคนนำภาพของปกอัลบั้ม Drive อัลบั้มที่ สอง ของตัววง ซึ่งตอนนั้นมีสมาชิกกันอยู่แค่ สาม คน มาตัดต่อโดยรวมภาพกับสมาชิกแก๊งสามช่าพี่หม่ำเท่งโหน่ง แล้วก็โพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ต ภาพนี้เนี่ยกระจายเป็นไวรัลอย่างโด่งดัง แต่นั่นไม่พอหนึ่งในสมาชิกของวงอย่างพี่ปิ๊ด Bodyslam แกดันแชร์ภาพนี้ทำให้แฟนเพลงของวงต่างก็ชื่นชอบภาพนี้เป็นอย่างมาก จนวันหนึ่งมีพ่อค้าหัวใสนำภาพนี้แหละไปทำเสื้อขาย แล้วก็ดันขายดีด้วย แล้วมีอยู่วันหนึ่งแฟนเพลงคนหนึ่งเนี่ยใส่เสื้อรุ่นนี้ไปดูคอนเสิร์ต Bodyslam แล้วมีตากล้องเนี่ยจับภาพไว้ได้ เขาก็ฉายขึ้นจอใหญ่ในขณะที่ Bodyslam กำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ จนพี่ตูนเห็นภาพนี้ แกก็เลยถามประโยคนึงว่า มันใช่เหรอ <laughs> คลิปนี้เป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ตครับ หลังจากนั้นเวลาไปดูคอนเสิร์ต Bodyslam ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม คุณก็จะเห็นเสื้อแบบนี้ตามงานคอนเสิร์ตเต็มไปหมดเลย รวมถึงสมาชิกวงเองก็ใส่เสื้อตัวนี้ด้วยเหมือนกัน บางคนถึงขั้นเอาเสื้อตัวนี้ไปให้แก๊งสามช่าเซ็นเลยก็มีครับ สุดจริงๆ ผมยังคงมีเรื่องราวต่างๆอยู่ภายในโพสต์ของช่อง ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันละกัน ส่วนใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ